ถ้าเพื่อนๆเคยสับสนคำแบบนี้ Der See ทะเลสาบ หรือทะเล Schloss ปราสาทหรือกุญแจ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ เขียนเหมือนกัน อ่านเหมือนกัน แต่ความหมายกลับไม่เหมือนกันเลย คลิปนี้เหมาะมากสำหรับคนที่อยากเข้าใจภาษาเยอรมันลึกซึ้ง และใช้ได้จริงในชีวิตประจำวัน พร้อมคำอ่านคำแปลไทย พร้อมแล้วไปเรียนรู้กันเลยค่ะ Die Kiwi Die Kiwi พูดตาม Die Kiwi ผลกีวีหรือนกกีวี Der Krebs Der Krebs พูดตาม Der Krebs ปู หรือโรคมะเร็ง Der Rock Der Rock พูดตาม Der Rock กระโปรง หรือดนตรีร็อก Die Fliege Die Fliege พูดตาม Die Fliege แมลงวันหรือหูกระต่าย Der Band Der Band พูดตาม Der Band หนังสือ Das Band Das Band พูดตาม Das Band ริบบิ้น Der Ball Der Ball พูดตาม Der Ball ลูกบอลหรืองานเลี้ยงเต้นรำ Die Leiter Die Leiter พูดตาม Die Leiter บันได Der Leiter Der Leiter พูดตาม Der Leiter หัวหน้า Der See Der See พูดตาม Der See ทะเลสาบ Die See Die See พูดตาม Die See ทะเล Der Ton Der Ton พูดตาม Der Ton ดินเหนียวหรือเสียง Der Hahn Der Hahn พูดตาม Der Hahn ไก่ตัวผู้หรือก๊อกน้ำ Die Steuer Die Steuer พูดตาม Die Steuer ภาษีหรือพวงมาลัยรถ Das Wort Das Wort พูดตาม Das Wort คำศัพท์ Die Wörter Die Wörter พูดตาม Die Wörter ถ้อยคำ Der Schimmel Der Schimmel พูดตาม Der Schimmel เชื้อรา หรือม้าสีขาว Das Gericht Das Gericht พูดตาม Das Gericht ศาลหรืออาหารจานหนึ่ง Der Pass Der Pass พูดตาม Der Pass หนังสือเดินทางหรือช่องเขา Die Mutter Die Mutter พูดตาม Die Mutter แม่ หรือน็อตเกลียว Das Gesicht Das Gesicht พูดตาม Das Gesicht ใบหน้าหรือวิสัยทัศน์ Die Bank Die Bank พูดตาม Die Bank ธนาคารหรือม้านั่ง Der Stock Der Stock พูดตาม Der Stock ไม้เท้าหรือชั้นของตึก Der Nagel Der Nagel พูดตาม Der Nagel เล็บหรือตะปู Die Decke Die Decke พูดตาม Die Decke ผ้าห่มหรือเพดาน Der Schlüssel Der Schlüssel พูดตาม Der Schlüssel กุญแจหรือโน้ตดนตรี Der Gang Der Gang พูดตาม Der Gang ทางเดินหรือเกียร์รถยนต์ Die Birne Die Birne พูดตาม Die Birne ลูกแพร์หรือหลอดไฟ Der Kiefer Der Kiefer พูดตาม Der Kiefer ต้นสนหรือขากรรไกร Der Vertrag Der Vertrag พูดตาม Der Vertrag สัญญาหรือข้อตกลง Der Fall Der Fall พูดตาม Der Fall การตก หรือคดี Das Licht Das Licht พูดตาม Das Licht แสง หรือไฟ Der Riegel Der Riegel พูดตาม Der Riegel แท่งช็อกโกแลต กลอนประตู Das Maß Das Maß พูดตาม Das Maß ขนาดหรือหน่วยตวง Die Spitze Die Spitze พูดตาม Die Spitze ปลายแหลมหรือหัวหน้าทีม Der Strom Der Strom พูดตาม Der Strom กระแสไฟฟ้าหรือแม่น้ำใหญ่ Das Netz Das Netz พูดตาม Das Netz ตาข่ายหรืออินเทอร์เน็ต Der Zug Der Zug พูดตาม Der Zug รถไฟหรือการดึง Das Kapital Das Kapital พูดตาม Das Kapital เงินทุนหรือหนังสืองานเขียนระดับสูง Das Steuergerät Das Steuergerät พูดตาม Das Steuergerät อุปกรณ์ควบคุมหรือคอนโทรลเลอร์ Der Schuss Der Schuss พูดตาม Der Schuss การยิงหรือปริมาณเล็กน้อยของของเหลว Der Morgen Der Morgen พูดตาม Der Morgen ตอนเช้าหรืออนาคต Der Absatz Der Absatz พูดตาม Der Absatz ย่อหน้าหรือส้นรองเท้า Der Eindruck Der Eindruck พูดตาม Der Eindruck ความประทับใจหรือรอยพิมพ์ Der Bauer Der Bauer พูดตาม Der Bauer ชาวนาหรือตัวหมากรุก Die Kurve Die Kurve พูดตาม Die Kurve ทางโค้งหรือเส้นกราฟ Das Schild Das Schild พูดตาม Das Schild ป้าย Der Schild Der Schild พูดตาม Der Schild โล่ Die Note Die Note พูดตาม Die Note เกรดหรือโน้ตดนตรี Der Kreuz Der Kreuz Der Kreuz กากบาทหรือกระดูกสันหลัง Der Flügel Der Flügel พูดตาม Der Flügel ปีกหรือเปียโน Die Kiwi Die Kiwi พูดตาม Die Kiwi ผลกีวีหรือนกกีวี Der Krebs Der Krebs พูดตาม Der Krebs ปู หรือโรคมะเร็ง Der Rock Der Rock พูดตาม Der Rock กระโปรง หรือดนตรีร็อก Die Fliege Die Fliege พูดตาม Die Fliege แมลงวันหรือหูกระต่าย Der Band Der Band พูดตาม Der Band หนังสือ Das Band Das Band พูดตาม Das Band ริบบิ้น Der Ball Der Ball พูดตาม Der Ball ลูกบอลหรืองานเลี้ยงเต้นรำ Die Leiter Die Leiter พูดตาม Die Leiter บันได Der Leiter Der Leiter พูดตาม Der Leiter หัวหน้า Der See Der See พูดตาม Der See ทะเลสาบ Die See Die See พูดตาม Die See ทะเล Der Ton Der Ton พูดตาม Der Ton ดินเหนียวหรือเสียง Der Hahn Der Hahn พูดตาม Der Hahn ไก่ตัวผู้หรือก๊อกน้ำ Die Steuer Die Steuer พูดตาม Die Steuer ภาษีหรือพวงมาลัยรถ Das Wort Das Wort พูดตาม Das Wort คำศัพท์ Die Wörter Die Wörter พูดตาม Die Wörter ถ้อยคำ Der Schimmel Der Schimmel พูดตาม Der Schimmel เชื้อรา หรือม้าสีขาว Das Gericht Das Gericht พูดตาม Das Gericht ศาลหรืออาหารจานหนึ่ง Der Pass Der Pass พูดตาม Der Pass หนังสือเดินทางหรือช่องเขา Die Mutter Die Mutter พูดตาม Die Mutter แม่ หรือน็อตเกลียว Das Gesicht Das Gesicht พูดตาม Das Gesicht ใบหน้าหรือวิสัยทัศน์ Die Bank Die Bank พูดตาม Die Bank ธนาคารหรือม้านั่ง Der Stock Der Stock พูดตาม Der Stock ไม้เท้าหรือชั้นของตึก Der Nagel Der Nagel พูดตาม Der Nagel เล็บหรือตะปู Die Decke Die Decke พูดตาม Die Decke ผ้าห่มหรือเพดาน Der Schlüssel Der Schlüssel พูดตาม Der Schlüssel กุญแจหรือโน้ตดนตรี Der Gang Der Gang พูดตาม Der Gang ทางเดินหรือเกียร์รถยนต์ Die Birne Die Birne พูดตาม Die Birne ลูกแพร์หรือหลอดไฟ Der Kiefer Der Kiefer พูดตาม Der Kiefer ต้นสนหรือขากรรไกร Der Vertrag Der Vertrag พูดตาม Der Vertrag สัญญาหรือข้อตกลง Der Fall Der Fall พูดตาม Der Fall การตก หรือคดี Das Licht Das Licht พูดตาม Das Licht แสง หรือไฟ Der Riegel Der Riegel พูดตาม Der Riegel แท่งช็อกโกแลต กลอนประตู Das Maß Das Maß พูดตาม Das Maß ขนาดหรือหน่วยตวง Die Spitze Die Spitze พูดตาม Die Spitze ปลายแหลมหรือหัวหน้าทีม Der Strom Der Strom พูดตาม Der Strom กระแสไฟฟ้าหรือแม่น้ำใหญ่ Das Netz Das Netz พูดตาม Das Netz ตาข่ายหรืออินเทอร์เน็ต Der Zug Der Zug พูดตาม Der Zug รถไฟหรือการดึง Das Kapital Das Kapital พูดตาม Das Kapital เงินทุนหรือหนังสืองานเขียนระดับสูง Das Steuergerät Das Steuergerät พูดตาม Das Steuergerät อุปกรณ์ควบคุมหรือคอนโทรลเลอร์ Der Schuss Der Schuss พูดตาม Der Schuss การยิงหรือปริมาณเล็กน้อยของของเหลว Der Morgen Der Morgen พูดตาม Der Morgen ตอนเช้าหรืออนาคต Der Absatz Der Absatz พูดตาม Der Absatz ย่อหน้าหรือส้นรองเท้า Der Eindruck Der Eindruck พูดตาม Der Eindruck ความประทับใจหรือรอยพิมพ์ Der Bauer Der Bauer พูดตาม Der Bauer ชาวนาหรือตัวหมากรุก Die Kurve Die Kurve พูดตาม Die Kurve ทางโค้งหรือเส้นกราฟ Das Schild Das Schild พูดตาม Das Schild ป้าย Der Schild Der Schild พูดตาม Der Schild โล่ Die Note Die Note พูดตาม Die Note เกรดหรือโน้ตดนตรี Der Kreuz Der Kreuz Der Kreuz กากบาทหรือกระดูกสันหลัง Der Flügel Der Flügel พูดตาม Der Flügel ปีก หรือเปียโน เป็นอย่างไรกันบ้างคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะ และหากท่านใดสนใจคอร์สออนไลน์ 45 บทสนทนาเยอรมันสำหรับมือใหม่ เรียนได้ด้วยตนเองทุกที่ทุกเวลา แม้ไม่มีพื้นฐานก็เริ่มฝึกพูดได้ค่ะ กดลิงก์ด้านล่างเพื่อดูคลิปตัวอย่างฟรี แล้วมาฝึกพูดไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่ บ๊ายบาย